คนลาวขอยกธงขาวพี่น้องค่ะ และยกความดีความชอบให้แก่คนไทยในการช่วยเหลือภัยน้ำท่วมในครั้งนี้พี่น้องค่ะ เอาจริงๆนะคะทุกคนค่ะ เราจะเห็นว่าการช่วยเหลือในภัยน้ำท่วมที่ผ่านมาเนาะ อันนี้คือบอกเลยค่ะว่ายกให้ไทยเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งของการช่วยเหลือด้านการบรรเทาทุกข์หรือว่าบรรเทา สาธารณภัยนะคะพี่น้องคะ เพราะว่าการช่วยเหลือนี่เข้าถึงอย่างท่วงทัน และการที่ล้ำสมัยเทคโนโลยีของไทยทุกคนค่ะ โดยเฉพาะเรื่องรถถังเนาะ สะเทินน้ำสะเทินบกนะคะพี่น้องคะ หรือบางท่านเรียกว่าสะเทินน้ำสะเทินบกนะคะพี่น้อง สิ่งสำคัญคือคนไทยผลิตเองถึงแม้ว่าจะเป็นผู้หญิงนะคะ แต่ว่าความเก่งและความสามารถนี่คือสุดยอดค่ะ ไม่แพ้ชาติใดในโลกพี่น้องค่ะ อันนี้คือยอมรับเลยเนาะ ขนาดนักร้องดาราศิลปินเป็นแชมป์โลก ก็มีแบบอย่างให้เห็นแล้วนะคะทุกคน ก็คือน้องลิซ่านะคะ ก็ได้ระดับโลกเลย ไม่ใช่แค่ระดับประเทศนะคะ แต่ได้รับรางวัลระดับโลกก็เป็นผู้หญิงเช่นเดียวกัน แต่ขึ้นชื่อว่ารถถังเนาะ มาดามนะทุกคน มาดามรถถังก็เป็นหญิงไทยที่แกร่งมาก ผลิตรถถังส่งขายให้ต่างประเทศ แต่ก็เป็นคนไทย ก็เลยยกให้ไทยเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งด้านการช่วยเหลือ หรือว่าด้านการสารทุกข์สุขดิบของคนที่เจอภัยพิบัตินะคะ พี่น้องเอ๋ย เรื่องเล่าจะเป็นแนวใดคะ เดี๋ยวเฮามาเว้าถึงคลิปนี้นำกันค่ะ ก่อนที่จะไปพูดถึงคลิปนี้นะคะ แพรวาก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาว ฝั่งไทย หรือว่าทางต่างประเทศนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังจ้า ทุกท่านเนาะ เขาบอกว่าไม่ใช่แค่ชาวลาวนะทุกคน ขนาดต่างชาติเนาะ หรือว่าประเทศเพื่อนบ้าน หรือว่าอาเซียนที่เห็นการช่วยเหลือนะคะ ที่เห็นการช่วยเหลือในไทยนะคะ พี่น้องคะ ก็จะยกให้ไทยเนี่ย คือเป็นแบบอย่างที่ดีมากและชื่นชม อันนี้คือจะพูดในสิ่งที่เราเห็นนะคะ พี่น้องคะ ขนาดน้ำท่วมที่หนองคายเนาะ ดารานักร้อง นักแสดง หรือว่าศิลปิน พิธีกร อะไรต่างๆ นักข่าวสื่อมวลชน ประชาชนชาวไทยด้วยกัน ก็ยังให้ความสนใจให้การช่วยเหลือ บริจาคข้าวของหรือว่าให้กำลังใจ ทุกวิธีทางเลยที่เขาช่วยเหลือกัน ขนาดไปช่วยนะคะผู้ประสบภัยน้ำท่วมเข้าไปด้วยความร่าเริงบันเทิงใจบันเทิงจิตให้กำลังใจยังไม่พอนะคะแจกจ่ายข้าวของเครื่องใช้ยังไม่พอยัง ร้องเพลงเนาะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะใน TikTok ในอะไรที่เขาลงเนาะเป็นดารา ยังร้องเพลงเลยยังชื่นชมและการช่วยเหลือนี่ก็ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดี สิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดนะคะคือคนไทยเขาจะมีวิสัยทัศน์อยู่แบบหนึ่งคือ ยามศึก เราก็รบนะคะทุกคนแต่เวลาที่ยามสงบ เราก็เตรียมความพร้อมที่จะมา พูดคุยกันในประเทศของเขาใน คนไทยด้วยกันเองนะคะพี่น้องค่ะ เวลาที่เจอเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนาะอย่างเช่นถ้าหากพูดถึง ชาติอื่นที่ไม่ใช่ ประชากรชาวไทยด้วยกันเองอะ สิ่งแรกที่คนไทยเขาจะ ให้กำลังใจก่อนคือในนามที่เราเป็นคนไทยด้วยกันอันดับแรกคือเราต้อง ให้สิทธิของคำว่าคนไทยก่อน คนไทยด้วยกันก่อนค่ะคือเขาสามัคคีกันมาก แล้วค่อย ตรวจสอบแล้วก็หาสาเหตุที่ไปที่มาว่าเป็นยังไงแต่ถ้าบุคคลนั้นๆที่เป็นคนไทย แล้วเขาทำไม่ถูกอะไรคนไทยก็จะต้องพูดไปตามในสิ่งที่ ไม่ถูกต้องพี่น้องค่ะเนาะนี่แหละคือสิ่งที่เราชื่นชมนะคะ แม้แต่การช่วยเหลือนะทุกคนค่ะ พูดง่ายๆเลยค่ะเข้าถึงอย่างท่วงทันมากๆเนาะ เขาบอกว่านะคะถ้าไม่มีทหารไม่มีจิตอาสากู้ภัยมูลนิธิต่างๆโรงครัวพระราชทานเข้าช่วยอย่างรวดเร็ว แต่ถ้า มารอ ช้าแบบนี้ก็คงจะช่วยไม่ทัน หรือว่ามารอให้รัฐบาลเข้าช่วยเหลือเขาก็อาจจะช่วยไม่ทันคนไทยที่เดือดร้อนก็คงเหมือนประเทศลาวนั่นแหละหิวตายก่อนแน่กว่าจะได้ข้าว จาก หน่วยงาน ก็อาจจะล่าช้าแต่ว่าคนไทยเข้าช่วยอย่างว่องไว แล้ว รู้ถึงคำว่าภัยน้ำท่วมรู้ถึงความสามัคคีที่คนไทยเขามีให้กันนะคะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็คือเป็น เรื่องราวที่ดีๆเนาะที่เรารู้เลยว่า แบบนั้นแหละจริง นะคะ พี่น้องเนาะ คือเฮาจะเห็นนะทุกคนว่าในสิ่งที่ชัดเจนเนาะว่า เวลาที่เจออะไร ขนาดมีคู่รักที่มีปัญหาอะไร คนไทยเขาจะเอาไปออกรายการนู่นนี่นั่น เอาไปออกสื่อเพื่อหารายได้ ส่งเสริมด้วยทุกวิธีทาง ขออย่างเดียวคือทำถูกต้องและถูกกฎหมาย ไม่ผิดกฎหมาย คนไทยเขาจะสนับสนุนและช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างเต็มที่นะทุกคน อย่างที่เราได้เห็นเนาะ นี่ บางท่านนะ อันนี้คือคอมเมนต์คนลาวบางคนบอกว่า คนไทยอ่ะชอบสร้างภาพ ชอบสร้างภาพ ชอบสร้างกระแส ชอบทำให้เป็นประเด็น อะไรที่เป็นประเด็นชอบอยากเอามาออกรายการเพื่อจะได้มีกระแส ทุกคนคะ การที่เราทำความดีนะคะ แพรวาอยากจะพูดให้คนลาวบางคนนะ ที่ชอบคอมเมนต์แบบนี้นะ อย่าดูแต่ละครหลังข่าวที่ไทยเล่นให้เยอะเกิน และสิ่งสำคัญคือการที่คนคนหนึ่งที่คุณคิดว่าสร้างภาพสร้างกระแส แต่เขาสร้างภาพในการที่ดี ในการที่เขาช่วยเหลือคน ให้คนคนนั้นที่ตกทุกข์ลำบากมีชีวิตที่ดีขึ้น เหมือนกับว่าได้ต่อลมหายใจ ได้ต่อดวงชะตาของเขา ได้ต่อชีวิตของเขา ให้ดำเนินชีวิตไปต่ออย่างมีคุณค่าและมีทางเลือกที่ดีกว่าปัจจุบันที่เขาเป็นอยู่ ต่อให้สร้างภาพสำหรับแพรวา แพรวาก็จะขอชื่นชมและยกย่องค่ะนะคะ เพราะว่าเขาสร้างภาพด้วยแบบด้วยทำคุณงามความดี แต่ต่างกันกับบุคคลที่มองว่าคนอื่นสร้างภาพสร้างกระแส คนไทยเนี่ยชอบสร้างภาพสร้างกระแสให้เป็นประเด็นนู่นนี่นั่น คุณนั่นแหละ ที่ไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรเลย แม้แต่การดูคุณยังคิดในด้านลบแล้วนะคะพี่น้องคะ อยากให้พินิจพิจารณาเด้อเนาะ สำหรับคนบางคนที่คิดในด้านลบนะ พี่น้องเอ๋ยเนาะ เห็นไหมคะ การช่วยเหลือเนี่ย บางคนบอกว่า โอ้โห การช่วยเหลือก็ช่วย เพราะว่าถ่ายคลิปลงโซเชียล เพื่ออยากจะได้มีผลงาน อยากจะได้โด่งดังในโลกออนไลน์ในสังคม สาธุค่ะ ถ้าหากว่าเราสร้างภาพสร้างคุณงามความดี แล้วเราลงโซเชียลแบบนั้น แพรวานะ ยิ่งชื่นชมค่ะ เพราะว่าคนเราจะได้เห็นไงว่าทำความดีแล้วคนทั่วโลกชื่นชม คนทั่วโลกยกย่องอยากจะเอาแบบอย่าง แล้วถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมาก ทำให้โลกนี้น่าอยู่ยิ่งขึ้นนะคะพี่น้องคะ อันนี้คือสำหรับแพรวานะ แล้วแพรวาก็อยากให้คนลาวบางคนที่คอมเมนต์ในแง่ที่ไม่ดีและคิดในแง่ที่ลบนะ ทุกคนเข้าใจรู้เห็นลึกซึ้งถึงเรื่องราวที่เป็นอยู่นะคะพี่น้องคะ แล้วก็ต้องขอบคุณแล้วก็ชื่นชมนะ สำหรับคนลาวบางท่านบางคนที่เข้าใจว่า ยกให้ไทยเป็นแบบอย่างที่ดี บรรเทาประสบภัยปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะทุกคน หรือว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์น้ำท่วมที่ไทยและลาวตอนนี้นะทุกคนค่ะ ที่เราเจอแต่น้ำท่วม การช่วยเหลือของเราก็เข้าถึงน้อย อย่างเช่นนะทุกคน สาวพม่าก็ออกมาร่ำร้องไห้เสียใจ กว่าจะมีหน่วยงานมาช่วยเหลือ ก็โอ้โห แทบน้ำตากระเด็นนะคะ โอเคค่ะพี่น้องคะ ฟังคลิปนี้แล้วนะคะ มีความคิดเห็นกันแนวใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์นะคะ รับชมรับฟังแล้วมีความคิดเห็นแนวใดแพรวาก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ และก็ต้องขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังแรงใจที่เข้ามาดู เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แพรวาเด้อค่ะ ขอขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ